เบื่อเมนูสุกี้แบบเดิมๆแล้วทำไงดี วันนี้พี่หมีชวนทำเมนูสุกี้ไข่ข้นทะเลเดือด เพิ่มความพิเศษของเมนูด้วยวุ้นเส้นญี่ปุ่น หรือคุซุคิริ บอกเลยว่าต้องลอง วุ้นเส้นใส เหนียวนุ่มหนึบ เส้นไม่อืดง่ายแถมแคลน้อย เหมาะกับวันเบาๆที่ไม่ต้องคิดเยอะ ตามไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกัน ขั้นตอนแรก ใส่น้ำมัน กระเทียมสับ เจียวจนกระเทียมเป็นสีเหลืองสวย ใส่หมึก ใส่กุ้ง ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวและน้ำตาลทราย ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วตักขึ้นพักไว้ ใช้กระทะใบเดิมในการผัดต่อ ใส่วุ้นเส้นญี่ปุ่น ผักบุ้ง และกะหล่ำปีลวกสุกลงไป ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วเกลี่ยเส้นไว้ตรงกลาง ลดไฟลง เทไข่ไก่ที่เตรียมไว้ลงไป ให้ไข่แผ่ทั่วกระทะ แล้วเทน้ำจิ้มสุกี้ตามลงไป วางหมึกและกุ้งด้านบน เมื่อไข่สุกเล็กน้อยก็ตักขึ้นใส่จาน ตกแต่งและโรยหน้าด้วยพริกซอยและต้นหอมซอยก็จัดเสิร์ฟได้เลย เป็นยังไงบ้างทุกคน วุ้นเส้นญี่ปุ่นผัดกับเครื่องทะเล ไข่ข้นและซอสสุกี้ฉ่ำๆ เข้ากันอย่างลงตัว เส้นนุ่มเหนียว เคี้ยวเพลินจนแสงออกปาก ดีขนาดนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด